สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีความลับของผู้ชายเอามาเฉลยให้สาวๆของผมได้รู้เป็นบทเรียนชีวิต แล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตคู่ โดยเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์กันอีกแล้วนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชายชอบดูอะไร ให้เกิดอารมณ์ <laughs> สาวๆหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าทำยังไงให้แฟนมีอารมณ์คะทำยังไงจะกระตุ้นให้แฟนอยากทำการบ้านหรือทำไมผู้ชายชอบมองตรงนั้นผู้ชายชอบทำอย่างนี้ทำแล้วเขามีอารมณ์เหรอคะหรือเขาเป็นโรคจิตคะเขาแฟนหนูโรคจิตหรือเปล่าคะเขาชอบมองตรงนู้นตรงนี้เขาชอบจับตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมมาไขความข้องใจของผู้หญิงของสาวๆของผมเนี่ยให้ได้รู้โดยพร้อมเพรียงกันนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่ผู้ชายเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่งเกาหลีคนจีนญี่ปุ่นอะไรก็ตามเนี่ยเห็นแล้วกระตุ้นอารมณ์ได้ดีที่สุดเพราะว่าผู้ชายเราเนี่ยมีสัญชาตญาณทางเพศกระตุ้นจากการมองเห็นเป็นสิ่งแรกนะครับดังนั้นสิ่งที่ผู้ชายชอบมองคือสรีระของผู้หญิงนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าอก บางคนชอบดูหน้าอกมากเห็นผู้หญิงหน้าอกใหญ่หรือเห็นผู้หญิงใส่เสื้อเว้าหน่อยนึงเห็นร่องหน่อยนึงเป็นไม่ได้นะครับพองฟูขึ้นมาทันทีเกิดอารมณ์ทันทีอันนี้มีเยอะสุดผู้ชายจะมีความหมกมุ่นกับหน้าอกผู้หญิงมากที่สุดนะครับอันนี้ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องอกใหญ่หรืออกเล็กผู้หญิงบางคนบอกโอ้ยโค้ชคะหนูอกแบนมากเลยค่ะหนูเป็นทีวีจอแบนรุ่นใหม่ <laughs> นะฮะไม่ต้องไปกังวลนะครับการที่ผู้ชายมี passion กับหน้าอกเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดแต่เป็นการที่เขาได้เห็นเนินอกหรือทรวงอกหรือลักษณะรูปทรงของอกผู้หญิงแล้วมันทำให้ผู้ชายเกิดจินตนาการเกิดอารมณ์ทางเพศเกิดความรู้สึกตื่นตัวนะฮะเป็นเรื่องธรรมชาติที่ถามว่าผู้ชายโรคจิตไหมถ้าเขาไม่ได้ไปแบบมองจ้องคุณในที่สาธารณะหรือแบบละลาบละล้วงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงขั้นโรคจิตมันเป็นสัญชาตญาณอยู่แล้วที่บางทีเห็นคนใส่เสื้อเกาะอกหรือเสื้อเว้าอกหรือเสื้อ C2 เซ็กซี่หรือผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำแล้วผู้ชายจะต้องมองตามแล้วก็มองไปที่หน้าอกเป็นสิ่งแรกเพราะมันเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ทีนี้ถ้าคุณอยากให้แฟนคุณมีอารมณ์เนี่ยสมมุติแฟนไม่ค่อยทำการบ้านนะครับอยู่บ้านก็พยายามใส่เสื้อผ้าที่มันแบบโชว์เนินอกหรือโชว์ร่องอกหน่อยหรือบางทีเขานั่งดูทีวีเขานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ก็มาก้มๆเงยๆปัดๆถูๆอยู่ตรงหน้าเขาให้มันอกมันสายไปมันสายมามันสายไปมันสายมาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็จะเร้าใจเร้าสายตาให้ผู้ชายมองไปที่หน้าอกคุณ ได้ตรงประเด็นนะฮะอ่ะหน้าอกนี่อันดับหนึ่งนะลองมาอะไรรู้ไหมก้นนะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงก้นสวยผู้หญิงมีเนื้อก้นเยอะๆไม่จำเป็นว่าต้องหูแข็งเด้งแบบเป็นแบบเจโลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแค่ผู้หญิงที่แบบมีสรีระมีส่วนของก้นเนี่ยแล้วก็รู้จักใส่เสื้อผ้าที่จะแสดงให้เห็นสรีระตรงนั้นนะเช่นใส่กางเกงรัดๆนะครับหรือใส่กระโปรงอะไรก็ตามที่มันเข้ารูปแล้วเวลาเดินหันหลังแล้วมันเห็นลักษณะของก้นที่บิดไปบิดมาหรืออะไรเงี้ยหรือยืนแบบก้นกระดกหน่อยหรือทำท่าก้งโค้งหรืออะไรเงี้ยนะครับเป็นจุดดึงดูดสายตาให้ผู้ชายเกิดอารมณ์ทางเพศได้ดีเช่นเดียวกันนะครับเป็นสรีระทางร่างกายที่ผู้หญิงทุกคนมีอยู่แล้วอะแล้วคุณไม่ต้องไปกังวลด้วยโอ้โหโค้ชค่ะพี่ก้นใหญ่มากเลยค่ะก้นใหญ่ต้นขาใหญ่ผมไม่บอกเลยผู้ชายหลายๆคนก็ชอบผู้หญิงที่ก้นใหญ่มากๆหรือต้นขาใหญ่มากๆเพราะว่า มันทำให้เขาเกิดอารมณ์แล้วเขาจินตนาการไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ที่แบบ ตรงนั้นนะฮะพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันโป๊เกินไปนะครับอ่ะสองจุดหลักๆนะฮะหน้าอกกับก้นอีกจุดหนึ่งที่แบบอาจจะเป็นส่วนน้อยหน่อยแต่มันก็มีคนชอบคืออะไรรู้ไหมคือขานะฮะต้นขาเรียวขาอะไรเงี้ยผู้ชายบางคนก็ชอบมองนะฮะบางคนชอบมองต้นคอชอบผู้หญิงที่คอสวยๆคอยาวๆชอบผู้หญิงที่มีลายผมตรงท้ายทอยอ่ะผมเป็นคนที่ชอบเวลาเห็นผู้หญิงรวบผมหรือผู้หญิงผมสั้นเนี่ยแล้วคนไหนมีลายผมตรงท้ายทอยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมีลายลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งออกมาเงี้ยยิ่งเวลาแบบเหงื่อออกหรือออกกำลังกายแล้วรวบผมขึ้นไปแล้วมีลายผมตรงเนี้ยโอ้ผมจะรู้สึกว่าอยากเอาหน้าเข้าไปฟัดมากเลยมันดูเซ็กซี่มันดูเร้าใจมันดูเป็นเสน่ห์ดึงดูดทางเพศของผู้หญิงที่ผู้ชายจะรู้สึกนะฮะผู้หญิงมองกันเองอาจจะไม่รู้สึกแต่ผู้ชายมองแล้วจะรู้สึกมีอารมณ์อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ประหลาดเราไม่น่าเชื่อว่าผู้ชายจะมีอารมณ์กับตรงนั้นได้ตัวผมเองถ้าเห็นตรงนั้นในขณะที่ มีเพศสัมพันธ์แล้วเราเห็นอยู่ใกล้ๆหน้าเนี่ยบางคนที่ดูแลทำความสะอาดแล้วสวยๆเนี่ยผมจะมีอารมณ์มากเลยคืออะไรรู้ไหม <laughs> พูดไปแล้วจะหาว่าโรคจิตแต่ไม่ได้โรคจิตนะปกตินะคือเท้า นะฮะเท้าของผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงคนไหนเท้าสวยๆเท้าไม่แห้งไม่แตกนะเท้าสวยๆทำเล็บสวยๆแล้วไม่มีกลิ่นเหม็นเท้าสะอาดเนี่ยอย่างเวลาถ้ามีเพศสัมพันธ์กันอยู่แล้วผู้หญิงเอาขาขึ้นมาพาดบ่าแล้วเท้าอยู่ใกล้ๆหน้าเนี่ยบางทีเราเห็นเท้าแล้วเรา เซ็กซี่หน้าหอมหน้าจูบนะฮะผู้ชายบางคนเป็นผมเชื่อนะบางคนที่มีรสนิยมเฟติชหน่อยๆบางทีเห็นผู้หญิงทาเล็บเท้าสีแดงแล้วก็แบบโอ้ตื่นเต้นก็มีนะฮะอันนี้ถามว่าเขาประหลาดไหมมันก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่แต่มันก็เป็นรสนิยมทางเพศที่แต่ละคนมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะชอบอะไรที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือในด้านของสรีระอาจจะมีคนชอบส่วนอื่นที่แปลกล้ำไปกว่านี้แต่มันมีแน่ๆถ้าคุณเจอแล้วแฟนคุณชอบอะไรในร่างกายคุณที่คุณคิดว่าเฮ้ยประหลาดโรคจิตหรือเปล่าไม่ได้โรคจิตหรอกคือเขาชอบของเขานะฮะทำความเข้าใจแล้วก็ถ้าอยากกระตุ้นอารมณ์เขาก็พยายาม present ตรงจุดนั้นน่ะให้เขาเห็นให้เขารู้นะครับอ่ะอีกอันนึงนะฮะที่ผมอยากแนะนำคืออะไรรู้ไหมคือสีหน้าของผู้หญิงเวลาร่วมเพศนะครับขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยสีหน้าของผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้นให้ผู้ชายมีอารมณ์เพิ่มขึ้นหรือรู้สึก อิ่มเอมหรือเสียวมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นบางคนผู้หญิงแบบทำสีหน้าบิดเบี้ยวเหมือนเจ็บปวดอย่างเงี้ยทั้งนั้นจริงๆอาจจะเสียวก็ได้หรืออาจจะสนุกอยู่ก็ได้แต่หน้าแบบอ้าว แบบเหยเกอะไรเงี้ยนะฮะอันนั้นแหละมันกระตุ้นอารมณ์ผู้ชายผู้หญิงบางคนห่วงสวยผมเคยไปเจอน้องที่ห่วงสวยแบบขณะมีอะไรกันยังแบบต้องคอยแอบส่องกระจกเช็คความสวยอยู่อย่างเงี้ยอย่าไปทำนะฮะเวลาตอนนั้นนะตอนที่กำลังทำการบ้านกันนะไม่ต้องมานั่งคิดแล้วว่าหน้าเราจะสวยไม่สวยเพียงแต่ขอให้คุณนะปลดปล่อยความรู้สึกออกมาปลดปล่อยสัญชาตญาณออกมาปลดปล่อยอารมณ์ออกมาให้เต็มที่จะตาเหลือกจะหน้าตาบิดเบี้ยวปากเบี้ยวเหยเกยังไงเนี่ยผู้ชายมองเห็นนะในอารมณ์ที่กำลังหื่นในกำลัง มีความใคร่ครอบงำอยู่มันทำให้เกิดอารมณ์ทั้งนั้นแหละมันไม่สนใจหรอกว่าหน้าคุณจะสวยไม่สวยลิปสติกคุณจะเลอะขึ้นไปทางแก้มหรือเปล่าหรือไอ้ที่ปาดตาจะเปิดจะเลอะอะไรหรือเปล่ายิ่งเลอะยิ่งดูดียิ่งดูแบบยิ่งดูน่าเร้าใจยิ่งดูแบบดิบเถื่อนได้อารมณ์นะครับดังนั้นเวลาเราอยู่ในเกมรักหรือเวลาเราทำการบ้านกันอยู่เนี่ยอย่ามัวห่วงสวยจะหน้าเบี้ยวจะหน้าเหยเกจะหน้าเผ็ดหน้าแซบหน้าอะไรก็ตามปล่อยไปตามร่างกายตามธรรมชาติที่มันจะนำพาแต่ผมจะบอกไว้เลยว่ามันทำให้แฟนของคุณคู่รักของคุณมีอารมณ์นะครับ อันสุดท้ายนะฮะข้อสุดท้ายข้อนี้ผมเอาความรู้มาจากในคอร์สออนไลน์ของผมเองนะครับ ฟิน Therapy คอร์สนี้เป็นคอร์สบำบัดคู่รักที่แบบว่าเริ่มหมด passion เริ่มหมดอารมณ์ทางเพศทะเลาะกันบ่อยนอกใจเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างผู้หญิงบางคนไม่เคยเสร็จเลยเนี่ยอยากแนะนำให้มาเรียนฟิน Therapy เพราะมันจะมีเคล็ดลับอยู่บทเรียนที่ผมสอนให้ผู้หญิงรู้จักวิธีการช่วยตัวเองผู้หญิงบางคนรู้ไหมว่าผู้ชายเนี่ยชอบมากเลยที่เวลาสมมุติถ้ากำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่หรือตอนเล้าโลมกันอยู่แล้วผู้หญิงเนี่ยแอบเอามือหรือเอานิ้วมือไปเล่นกับน้องสาวตัวคุณเองนะฮะลักษณะคล้ายๆเหมือนช่วยตัวเองอะโดยเฉพาะถ้าสมมติผู้ชายอยู่ข้างล่างนั่งอยู่หรือนอนอยู่แล้วคุณอยู่บนตัวเขาแล้วคุณขยับไปด้วยแล้วคุณใช้มือของคุณหรือนิ้วของคุณเนี่ยเล่นกับตัวคุณเองไปด้วยเนี่ยเฮ้ยมันเร้าใจสายตาผู้ชายที่มองอยู่นะฮะถ้าบางคนบอกอุ้ยเขินอายฟังอย่างนี้แล้วขนลุกอยากแอบไปฟังคนเดียวแบบอยากจะเรียนแบบเป็นการส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำเลยให้คุณเข้าไปเรียนในคอร์สออนไลน์ของผมที่ชื่อว่า ฟิน Therapy นะครับมีค่าเล่าเรียนนะฮะไม่ได้ฟรีนะฮะถ้าสนใจนะครับทักผมมาได้ที่ LINE แอดด้านล่างนี้อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วย @trainervic นะครับแล้วบอกโค้ชคะหนูอยากฝึกค่ะ หนูอยากเรียนฟิน Therapy เพราะหนูอยากทำให้ตัวหนูฟินแล้วก็อยากทำให้แฟนหนูฟินค่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำโปรแกรมดีๆให้คุณได้ศึกษานอกจากนี้ยังมีคอร์สอื่นอีกมากมายหลายหลากเลยนะฮะหรือถ้าใครอยากปรึกษาปัญหาเรื่องบนเตียงปัญหาทางเพศปัญหาความรักกับผมเนี่ยก็ทักมาได้ที่ไลน์เดียวกันนี้นะครับหรืออยากจะเข้าร่วมกลุ่มที่มีแต่สมาชิกผู้หญิงล้วนๆนะครับผมมีกลุ่มลับอยู่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับกลุ่มนี้จะรับผู้หญิงที่อายุ 20 ปีขึ้นไปมีค่าธรรมเนียมแรกเข้านิดหน่อยนะฮะสนใจก็ทักมาอันล่างเนี่ยอันล่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ @trainervic นะครับแล้วก็บอกโค้ชวิกค่ะหนูอยากเรียนค่ะหนูอยากซื้อคอร์สค่ะหนูอยากเข้ากลุ่มค่ะว่ามาเลยตามความต้องการของคุณนะครับหรืออยากปรึกษาถ้าพิมพ์มาก็ปรึกษากันฟรีๆได้นะครับอ่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้หวังว่าสาวๆของผมทุกคนจะได้ประโยชน์ไปพัฒนาความฟินให้ตัวคุณเองและคนรักของคุณในค่ำคืนนี้นะครับแล้วเจอกันครับ